ครับ ก็กราบสวัสดี FC ยามแลงสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดเลขลาว ให้พี่ให้น้องให้ FC ได้ไปลุ้น ได้ไปเสี่ยงโชคกันมื้ออื่นนะครับ วันพุธที่ 10 มื้อนี้ผมก็คืนวันอังคาร <coughs> คืนวันอังคารก็เฮ็ดเลขลาวให้พี่ให้น้องเฮา ให้ FC ได้ไปลุ้นกันมื้ออื่นนะครับเด้อ เวลา 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งบ่ เลขลาว รอบว่างหั้นบ่เข้าเด้อครับเด้อ รอบว่างหั้น รอบว่างหั้นนี่บ่เข้าครับ รอบวันจันทร์ที่ 8 บ่เข้าครับ เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งที่ 8 กับ 2 บัดนี้รอบนี้ เดี๋ยวผมสิเขียนให้ FC เบิ่งไปพร้อมๆ กันเด้อครับเด้อ อันนี้ลาววันที่ 10 วันพุธที่ 10 เลขลาวครับ พี่น้อง FC ก็จั่งค่อยเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ ผมก็สิเขียนไปพร้อมกันนี่แหละครับ งวดนี้คาดว่าน่าจะเข้านะครับ งวดที่ว่างหั้น งวดที่ผ่านมาว่างหั้นวันที่ 8 วันจันทร์ที่ 8 นั่น เข้าแต่เลขวิ่งเด้อครับ ออกวันพุธที่ 10 วันพุธ วันพุธที่ 10 กค 66 ลาวพัฒนา ส่วนเลขไทยก็ใจเย็นๆ นะครับเด้อ บ่เกินมื้ออื่นมื้อฮือนี่ผมสิลงให้เด้อครับเด้อ ประมาณวันที่ 11 12 ผมสิลงให้ครับ เลขไทย ลาวพัฒนา จับเอาเลขวิ่งก่อนครับ เลขวิ่ง วิ่งที่ 4 กับ 1 จับคู่ 48 49 40 18 19 10 <coughs> เลขไทยกับเลขลาวออกบ่คือกันเด้อครับเด้อ เลขลาวนี่ <coughs> เข้าง่ายกว่าเลขไทย โอกาสหลายกว่าเลขไทยครับ เลขลาว เลขไทยนี่เฮ็ดยาก ต้องละเอียดอ่อน เลขไทย เลขลาวนี่ ตามที่ผมเฮ็ดมานี่ ผมแฮ่งเฮ็ดเข้าอยู่ประจำครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยลงคลิป มีแต่ทางอื่นเพิ่นมาเอาเลขลาว เพิ่นโทรมาเอา FC เพิ่นโทรมาเอาครับ คือมันล็อกบ่เป็นติเลขลาว มันเลยเข้าดี เซียนนาดี เซียนนาดีพารวย ชื่อช่องยูทูบเด้อครับเด้อ เซียนนาดีพารวยนี่ แต่กี้เซียนหลอด บัดนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเซียนนาดีพารวยครับ แต่ก็ช่องเก่าแล้วครับ เปลี่ยนแต่แค่เปลี่ยนชื่อซื่อๆ ครับ ซุมบรรดาช่องใหญ่ ครูบาอาจารย์ใหญ่เพิ่นว่ามันพิมพ์หาง่าย ว่าเอฟซีนี่พิมพ์หาง่าย ก็เลยเอาเป็นเซียนนาดีพารวยครับ ครับ เลขลาว หรือว่าเอฟซีอยากได้เบอร์ผมก็โทรมาเอาก็ได้เด้อครับเด้อ ถ้าบ่นั่นก็โทรมาหาผมก็ได้ คันอยากได้จัดด่วนก็โทรมาเอา แล้วก็ผมสิใส่เบอร์โทรไว้ข้างล่างเด้อครับเด้อ 093 570 5677 ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC บัดนี้เรียบร้อยแล้วครับ เลขลาววันพุธที่ 10 พฤษภา 66 ลาวพัฒนา วิ่ง 4 กับ 1 ครับ จับคู่ 48 49 40 18 19 10 ครับ มีอยู่ เลขเซียนนาดี บ่ว่าเลขลาวเลขไทยสิมีอยู่แค่หกคู่เท่านั้นเด้อครับเด้อ มีอยู่แค่หกคู่หกหาง คันเป็นเจ็ดหางน่ะ ถือว่าบ่แม่นเซียนนาดีเด้อครับ นอกจากผมสิลงไว้เอง คันเลข บางทีอาจสิมีชุดตัวกันจั่งซี้ ผมก็จั่งค่อยสิลงใส่ในช่องให้เห็นดอกครับ ถ้ามีตัวกัน แต่ว่าส่วนมากสิบ่ค่อยมีตัวกันเด้อครับ มีแต่ตัวตรงๆ ที่เฮ็ดมานี่ หกคู่นี่ถือว่าเป็นเลขเก่งเบิดทุกคู่เด้อครับ บ่มีตัวใดเป็นตัวรอง มีแต่ตัวเก่งเบิดนะครับ ถ้าเข้าก็เข้าตัวตรงเด้อครับเด้อ เลขวิ่ง วิ่งรูดได้เด้อครับ วิ่งรูด 4 กับ 1 ถ้า FC อยากเอาไปรูดก็รูด 4 กับรูด 1 นี่ก็ได้ครับ หวังว่า FC สู่คู่สู่คนสิรวยไปนำกันอยู่เด้อครับ เลขลาวมื้ออื่น ให้โชคให้หมานสู่คู่สู่คน เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ก็เบิดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้ว ก็ขอฝากไว้แต่ FC หรือว่าผู้เห็นใหม่ ผู้เบิ่งใหม่ ผู้หัวเข้ามาเห็นก็ฝากติดตามเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ อันนี้ก็เวลา 3 ทุ่มแล้ว ผมก็สิเฮ็ดเลขรัฐบาลไทยบัดนี้ ผมสิเฮ็ดรัฐบาลไทย ให้ FC สู่คู่สู่คนได้ไปเสี่ยง ได้ไปเสี่ยงซื้อสลากกันเด้อครับเด้อ บ่เกินวันที่ 12 ครับ ผมลงให้ เพราะว่าผมลงแต่หัวปีก็ลงบ่ได้ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่แล้วครับ เพราะมันต้องละเอียด เอาแบบให้แน่นอน เอาให้แบบให้มั่นใจครับ จั่งค่อยสิลงครับ ครับ หมดเวลาแล้วบัดนี้ ผมจะก็ได้เฮ็ดหวยไทย หวยรัฐบาลไทยต่อ หวังว่าเอฟซีสู่คู่สู่คน สิมีโชคมีหมานไปนำกันเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ